สวัสดีค่ะนักลงทุนค่ะเดี๋ยวเรามาต่อเนื่องกับพี่นิพนธ์เมื่อสักครู่เราก็พูดทิ้งท้ายในหลากหลายประเด็นหลากหลายเรื่องนะฮะ ก็นักลงทุนคะสำหรับหลายท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะเศรษฐีต่างจังหวัดทั้งนั้นส่วนท่านที่อยู่ในกรุงเทพตอนนี้ก็คงพักเที่ยงกันแล้วนะ ก็เสียบหูฟังเห็นบางคนบอกเสียบหูฟังฟังรายการไปด้วยทานข้าวไปด้วย ว่างๆมาทานด้วยกันได้นะ <laughs> เริ่มเลยนะฮะ ตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะพี่นิพนธ์พี่ม่อนนะคุณชายกำมะลอโอ้โหชื่อ Facebook เหรอเนี่ย ชื่อคุณชายกำมะลอ
ครับสวัสดี
คุณชายตัวจริงอยู่ไหน
ก็เป็น ช่วงนี้เราก็เป็นเรื่องของการเรียนรู้นะ
ค่ะ
ตลาดเนี่ยคือดีที่สุดก็คือเรียนรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะฮะ
ค่ะพี่
แล้วก็ดูความเห็นไปแบบเนี้ยแล้วเราก็จดไว้นะเพราะเราบางครั้งเนี่ยการประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ต้องไปพิสูจน์เองก็ได้
ค่ะ เนาะ
เรียนรู้จากคนที่เขามีประสบการณ์เนี่ยก็ได้แล้วก็
ค่ะ
ทำตามไป นะครับมัน
แต่ต้อง
จะไม่เสียเวลาสองมันอาจจะไม่ต้องไป อะไรมากมายนะฮะ
ค่ะค่ะ
ไปดูคนที่เขาเดินมาแล้วเขามาเดินข้างหน้ามาอยู่วันเนี้ย
อืม
ผมต้องบอกกันนะครับว่าสมัยผมเนี่ยพูดมันเหมือน
อืม
GL เนี่ยทุกตัวแหละ
อืม
แล้วเพื่อนผมส่วนใหญ่ก็ตายไปหมดแล้วล่ะนะฮะบางคนก็ล้มละลายไปบางคนก็ติดคุกมั่งไปปั่นหุ้นอะไรเงี้ยนะ
อุ้ยตาย <laughs> ค่ะ
เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
อ่า
แต่ผมเดินมาถึงตรงเนี้ยผมไม่เดินเลย
อืม
ผมไม่โดนอะไรเลยนะครับผมก็ไม่ได้ล้มละลายนะฮะผมก็ไม่มีปัญหากับทางการอะไรทั้งสิ้นนะครับ
อืม เฮ้ยทำไมหน้าพี่ม่อนมืดตื้อๆเลยขอโทษนะหน้าดำ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือฟังตามๆไปก็ได้นะฮะ
<laughs> อ๋อจากจอมือถือ
คือ ตลาดหุ้นมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะครับแล้วก็แต่มันเป็นผลประโยชน์ที่ต้องมีกติกา
เออ ฮะ
นะครับ
อ๋อ
กติกาที่ชัดเจนนะครับ
อ๋อเสียงชัดเลยเนาะเออค่ะ ได้พี่โทษทีค่ะ
คราวนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับในหุ้นเนี่ย ก็มันไม่เฉลยวันนี้หรอกนะมันอาจเฉลยอีก2 ปี 3 ปี
เนาะกว่าจะเรารู้
ใช่
วิชา
นะฮะ แล้วก็ ประเด็นก็เดี๋ยวคนมีหน้าที่เขาก็ต้องทำไป
อืม
นะครับแต่วันนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้แหละนะครับเพราะว่าจะไป suspend หุ้นไปอะไรไม่ได้หรอกนะฮะ
อืม
แต่ถ้าเรามองว่าโอ้เทรด 5,000 ล้านเลยเหรอ วันนึงเทรด 10,000 ล้านเลยเหรอหุ้นตัวก็จิ้วเดียวเนี่ยนะ โอ้แบบนี้ มันก็หาออเดอร์เมืองไทยก็ไม่เจอด้วยเพราะคีย์มาจากสิงคโปร์นะฮะ
เอ๊ะมันจะเป็น cash balance นะพี่นะอืม
เป็น cash balance คือพอถึง cash balance เนี่ยตลาดเขาก็บอกว่า แล้วเขาไม่ได้บอกว่านักลงทุนไม่เสียหายนะเขาบอกว่าระบบโบรกเกอร์ไม่มีใครเสียหายแล้วไงเพราะมันเป็น cash balance
ฮะ
คุณต้องจ่ายตังก่อนที่คุณจะเล่นนะ
ใช่ จะขอต้องมีตังค์จริงๆก่อน
ใช่คือถ้าอาจจะมีนักลงทุนผิดพลาดไปเสียหายไปล้านหนึ่ง10 ล้าน100 ล้านอันนี้เขาบอกระบบมันไม่เสียหาย
ใช่
พอเข้าระบบ cash balance ปั๊บนี่ก็คือ ไม่มีโบรกเกอร์ไม่เสียหายแล้วล่ะเพราะว่ามันต้องจ่ายเงินก่อนซื้อนะฮะ อันนี้ก็ตลาดเขาก็บอกว่าหรือกลตเขาบอกเขา
อืม
protect ระบบแล้วแต่เขาไม่ได้ protect เรานะ
อื อ๋อระบบอ๋อๆๆ
ครับเราเนี่ย ต้อง protect ตัวเองนะเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า
ค่ะๆ
มีในช่วงของเมื่อ 20 ปีที่แล้วก็มีนักลงทุนคนหนึ่งไปนั่งอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์ที่อยู่สินธรแล้วก็ปืนจี้หัวตัวเองอ่ะ
อ๋อ
ก็เล่นหุ้นแบบนี้แล้วก็ขาดทุนน่ะแล้วถามมีใครช่วยได้ไหมล่ะ
ค่ะ
มันไม่มีใครช่วยคุณอย่าปืนไปจ่อไปโวยวายว่ามีตลาดปล่อยให้คนปั่นหุ้นแล้วนะไม่มีเพราะยังไม่มีใครรู้ว่าหุ้นมันปั่นหรือเปล่าจนกว่าเรื่องมันจะจบ
อืม อืม
บริษัทมันจะพังไปมันถึงจะรู้นะฮะว่ามันเป็น
อ๋อ
ก็อยู่ที่ แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่มีใครรวยกับหุ้นแบบนี้จริงเอางี้ขึ้นมาจาก5
อืมค่ะๆค่ะ
บาทใช่ไหมครับ คุณซื้อมาแสนหุ้นพอ10 บาทคุณซื้ออีกล้านหุ้นนะฮะ
อืม
พอ30 บาทคุณซื้ออีกไปซื้ออีก2 ล้านหุ้น
อืมๆ
เฉลี่ยลงไปเมื่อวานเนี่ยคุณขาดทุนละนะฮะ
อืม
คือมันไม่ได้รวยจริงมันรวยแค่ตัวเลขนะฮะถ้ารวยจริงเนี่ยมันต้องดูพื้นฐานของบริษัทเนี่ยให้ขาด นะครับว่า มันต้องเป็นอะไรที่ปกติแต่มันเก่งกว่าปกตินิดหน่อยไอ้บริษัทเนี้ยนะราคาหุ้นมันก็จะขึ้นได้ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ธุรกิจของมันเป็นธุรกิจที่ปกติสามารถสัมผัสได้พิสูจน์ได้นะ
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเหนือความเป็นจริงนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งลักษณะแบบนี้เราก็ต้องบอกในความเห็นของเรานะอาจจะถูกจะผิดนะฮะ
อืม อืม
ก็คือมันผิดปกติเราบอกแค่นั้นมันผิดปกตินะครับซึ่งเราไม่อยากให้เกิดในตลาดหุ้นเพราะว่าหุ้นตัวอื่นนิ่งหมดเลยตอนนี้นะครับ เล่นกันอยู่ตัวเดียวนี่แหละผลที่ตามมาคืออะไรนะครับคนไม่มีใครมีเงินหรอกนะครับ ก็ขายหุ้นตัวอื่นมาซื้อตัวเนี้ยนะครับถมกันมานะฮะแล้ว ก็จะมีความ ไอ้หุ้นตัวอื่นมันก็จะลงนะฮะตลาดมันก็จะเกิดการปั่นป่วนผันผวนอยู่มันก็เรียกตลาดมันไม่ปกติ
ค่ะ
นะครับ ก็สุดท้ายคุณก็บอกว่าเอ้ยสุดท้ายหุ้นมันก็ลงอยู่ดีแหละสุดท้ายตลาดหุ้นมันก็แบบว่ามีปัญหาเดี๋ยวแต่มันลงตามภาพเศรษฐกิจสมมติเศรษฐกิจไม่ดี
อืม
GDP บ้านเราติดลบ
ค่ะ
นะครับอันนี้ตลาดหุ้นมันลงอันนี้ก็เรียกว่ามันก็เป็นปกติธรรมชาตินะครับ หรือถ้า GDP มันโตขึ้นไปในปีต่อไปเป็น 6-7% เอาเซ็ตที่จะขึ้นไป 1,800 การที่เขาบอกว่ามันขึ้นแบบเป็นความเชื่อของคนส่วนใหญ่ นะครับเพื่อให้โลกมันอยู่ได้นานที่สุดนะครับคือวันหนึ่งโลกมันก็แตกกันนะครับ
ค่ะ อืม อุ๊ยตาย <chuckles>
แต่เขาว่าอยู่ให้นานที่สุดแล้วมีกติกามีกฎเกณฑ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำให้มันเป็นอะไรมันความรู้สึกว่ามันเป็นธรรมกับอย่างนั้นอันนี้ก็ คือสิ่งที่เราอยู่ในสังคมตลาดหุ้นร่วมกัน
ค่ะ
นะครับตอนนี้อาจจะมีใครบางคนนะครับ อย่างเมื่อก่อนก็มีหุ้นไลท์ IEC Bitel ก็มีคนมาปั่นมันขึ้นไปนะ
อืมรอบที่แล้ว
สุดท้ายความเสียหายมันก็เกิดขึ้นนะฮะ
อืม
เราก็ ไม่ให้เล่นเป็นระบบมาจิ้นละก็เป็นระบบของ
อืม
cash balance ไป cash balance นี่เพิ่งมีนะครับจากการที่
ค่ะ
รอบก่อนที่ไอ้หุ้น3ตัวที่ผมพูดถึงนี่แหละมันถูก force sell นะฮะแล้วมันก็ทำให้โบรกเกอร์เสียหายนะ
อืม
ฉะนั้นนักลงทุนบางคนที่ยังไม่เข้าใจว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ย หรือกลตนะเขาปกป้องระบบนะ ระบบก็คือว่าถ้ามีโบรกเกอร์โบรกใดโบรกหนึ่งมันล้มไปเนี่ยมันจะกระทบไปที่ระบบนะที่ตลาดหลักทรัพย์เรื่องกองทุนอะไรเขายุ่งกันไปหมดเลยนะ
ค่ะ อืม
เขาก็ให้กำหนดระบบ cash balance ขึ้นมาเพื่อที่ คุณจะเล่นก็ได้ก็ต้องมีเงินแล้วก็ถามว่าใครมีเงินซื้อ GL วันละ 4-5 พันล้านล่ะ มันไม่ได้ใช้เงินขนาดนั้นหรอกครับมันก็เอาหุ้นโยนไปโยนมานั่นแหละนะฮะ
อืม อ๋อ
แต่การโยนไปโยนมาเพื่ออะไรเพื่อให้คนเข้ามานะเพราะโอ้โหเทรด 5,000 ล้านมีสภาพคล่องเข้าง่ายออกง่ายนะ คราวนี้คนที่ไม่มีประสบการณ์เนี่ยก็อยากได้เนี่ย ก
อืม็
ลองเข้าไปดูสินะครับส่วนคนที่มีประสบการณ์เขาก็รู้แล้ว
ค่ะ
<laughs> เขาไม่เข้าจบในวัน
ค่ะ
แล้วเขารู้แล้วเขาจะต้องออกยังไงนะครับแล้วจำนวนยิ่งสูงเขายิ่งเล่นน้อยลงอ่ะสรุปเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็ จะ คนอย่างเงี้ยก็จะได้ไปเพราะเขาเคยมีประสบการณ์มาแล้ว
ค่ะ
อย่างเช้าเขาเปิดมาเขาซื้อ นะฮะเปิดแบบเนี้ยเปิดมาเขาซื้อเสร็จปุ๊บเขาก็รู้แล้วว่าถ้าเดี๋ยวมึงลงนะเท่าไหร่เขาก็ต้องขายอ่ะ
อืมอืมๆ
อย่างเงี้ยนะฮะตอนนี้เขาขายหมดแล้วล่ะเขาไม่แต่คนที่ไม่เป็นว่าเฮ้ยมันจะ
อืม
ceiling แบบเมื่อวานหรือเปล่าวะเมื่อวานมันยัง
ค่ะ
ceiling เลยวันนี้มันน่าจะ ceiling อีกเดี๋ยวพรุ่งนี้กูได้อีก
อืม
ceiling หนึ่งอะไรเงี้ยมันก็คนที่เล่นไม่เป็นก็จะเป็นคิดไปเรื่อยๆก็จะไปหาเหตุหาผลอะไรมา
อืม
support วิธีการของตัวเองนะ
ค่ะ
ในความโลภของตัวเองแต่ถ้าถามผมนะผมก็ชอบหุ้นพวกนี้นะ
<laughs>
มันทางผมอะเมื่อก่อนก็ทำหุ้นก็ทำสไตล์นี้เท่านั้นนะสไตล์แบบดูเดือดเบ็ดมันอะ คือแมงเม่าชอบอะห้ามไม่อยู่อะ
ห้ามใจไม่อยู่เมื่อเช้าก็เกือบแล้ว
ถ้านึกภาพไม่ออกว่าสมัยที่ผมบอกว่าผมอยู่ในตลาดหุ้นแล้วมันมีการทำแบบเนี้ยดูสไตล์ GL เนี่ยสไตล์นี้เลย
อืม
หุ้นบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ทุกตัวสไตล์นี้หมดเลยนะครับเล่นสไตล์นี้ทั้งหมด
เขาบอกนี่ คิดถึงคุณปิ่นจักรภาค
สไตล์ยุคนั้นเลยก็เรื่องสไตล์แบบนี้เลยนะครับ
เขาบอกงี้เลย นี่มีคุณผู้ฟังเขียนมา
แต่สุดท้ายมันปรากฏว่า เงินที่ทำมันก็หมดหมดก็ไปกู้จากบริษัทไอ้เงินทุนไอ้นี่แหละ
ค่ะ
ฟินวันนี่แหละมานะฮะ
เหมือนกัน
โดยการก็เอาลูกหนี้นะฮะลูกหนี้เอาที่ดินถูกๆมากู้ไปแพงๆแล้วก็ไปค้ำราคาหุ้นตัวเองนะฮะ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็สุดท้ายมันก็พังพังทั้งระบบเลยเรายังมี
เออ
พันธบัตรที่ธนาคารไทยออกเพื่อมาโปะหนี้ที่เสียหายตรงนั้น 1.4 ล้านล้าน
ภาษี ภาษีประชาชน
ตอนนี้เหลือประมาณสัก900,000 ล้านที่ยังเคลียร์หนี้ไม่หมดเลยนี่ตั้งแต่ปี 2540 นะฮะ20
เออจ่ายดอกอย่างเดียว
ปีแล้วยังเคลียร์ไม่หมดเลยเพิ่งเคลียร์ไป500,000 ล้านในเรื่องเหลืออีกประเทศชาติยังเป็นหนี้อยู่อีก
เออ อา
900,000 ล้าน
ค่ะ
นะครับก็เกิดจากการ
มี
manipulate นี่แหละนะฮะ
เออ มีคนบอกว่าเข้าไอ้ GL เสร็จแล้วสาบานเลยจะไม่เข้าเพราะได้กำไรมาแล้ว2วันมีบางท่านบอกว่าเมื่อวานซัดได้ 30
โอ้ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อว่าคุณเข้าแค่แล้วคุณจะเลิกคุณเชื่อผมไหมเผื่อคุณต้องเข้าอีก เป็นไปไม่ได้
แทงใจโอ๊ย
นะฮะ เป็นไปไม่ได้มันคือการพนันคุณเลิกเล่นไม่ได้เชื่อผมดิ
จริงเปล่าจริงเปล่านี่มีคนบอกสาบานจะไม่เข้าแล้วอุ้ยตายละ
ผมไม่เชื่อคุณเป็นสาบานแต่ผมไม่เชื่อ
แต่พี่นิพนธ์ไม่เชื่อ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อ ไม่เชื่อผมไม่เชื่อว่าคุณถอยออกมาได้ผมไม่เชื่อ
นี่มีบางคนบอกได้ 30% พอละอาจารย์ถือว่าโชคดี
จริงหรือเปล่า
ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยไหมเนี่ย
คุณไปคิดไง
<laughs>
คุณไปคิดเองแต่ถ้าผมมองเนี่ยผมมองว่า
เห็นไหมพี่นิพนธ์ไม่เชื่อ
เรื่องนี้มันไม่จบเร็วหรอกมันยังมีอะไรอีกเยอะนะ
พี่มอนยังอดใจไม่ไหวแต่พอดีทำงานเลยไม่กล้า <laughs> โอ้ยตายละ
เขาบอกเจอแบบ GL ทุกตัวหัวใจไม่ผมยืนยันว่าตอนนั้นเป็นทุกตัว
เออเห็นไหมมีคน
GF ธนสยามฟินวันเลยทุกตัวเป็นทุกตัว ห
โอ้โชคดีชีวิตตอนนั้นยังทำงานอยู่
ุ้นอะไรนะ ที่ตอนนี้นะไอ้ BTS นะไอ้ธนายงนะฮะประกอบแลนด์เป็นทุกตัวเรื่องนี้ทุกตัวนะ
อดีตกลับมา
เอาว่ากันตายไปเป็นแบบนี้ทุกตัวนะครับแต่ทุกคนตอนนั้นทุกคนก็ยอมรับว่ามันคือบ่อนเนี่ยบ่อนก็คือบ่อนเนี่ย
โอ้ยขำ
แต่เขาจะเสียหายนะก็ไม่มีใครมาบางคนก็ คือถ้าเล่นด้วยระบบ margin เนี่ยมันก็จะเสียหายแต่นี่ต้องบอกว่าตลาดเขาก็
ค่ะค่ะ
cover โดยการใช้ cash balance ก็ถือว่าจบไปแล้วนะ
เกิดอะไรขึ้นก็รับผิดชอบตาม
ระบบไปก็เกิดรายบุคคลไม่เกี่ยวแล้ว
ระบบคงไม่ระเนระนาด
ใช่ต้องรักษาระบบไว้นะครับ ถ้าระบบมันล่มเนี่ยนะคุณม่อน <laughs> มันไม่มีที่ทำมาหากินนะ
ใช่ใช่
รายการปิดเลยนะไม่รู้จะคุยให้ใครฟัง
เจ้ามือก็ตายด้วย
ใช่
ตลาด <laughs>
ส่วนหุ้นที่มัน เราบอกไว้มัน จะมีกำไรโตนะครับก็เป็น PTL มันก็ขึ้นของมันเป็นธรรมชาติอยู่นะขึ้นแบบนี้เราก็ดูมันไปนะฮะ
อืม อืม
ถ้ามันกระโดดแรงๆเมื่อไหร่มันก็จบนะฮะ
อันนี้กระโดดไหมฮะพี่วันนี้กระโดดไหมฮะ
ไม่ฮะก็ถือว่าขึ้นปกติกระโดดไม่ถือว่าวันนี้มันอาจจะบวกไป2บาทแล้วอะไรเงี้ยบวก 10% เกิน 10% ไปได้หลายวันเนี่ย 2-3 วันอันนี้ก็เป็นท่าจบนะก็ต้องถือว่าเป็นปกตินะไม่ใช่ว่าไปใครไปปัดมันนะเพราะว่ามันมีกำไรที่รองรับแล้วธุรกิจของเขามันก็ ไม่ได้แต่งบัญชีอ่ะนะมันค้าขายจริงนะ ส่วนสยามซินเทคเนี่ยมีผมจำได้ว่ามีลูกค้าถามมาผมให้แนวรับไปที่ตรงเส้น200วันนะฮะตอนนี้มันเป็นแค่การ rebound เด้งขึ้นมานะครับแล้วมันเป็นแท่งเขียวแท่งแรกนะครับ ต้องบอกว่าซินเทค volume น้อยมากนะครับ
เป็นแค่ rebound
มีแต่ราคาใช่คือหุ้นตอนนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นขาขึ้นเนี่ยเหลือแนวขาขึ้นอยู่ sideway แนวโน้มขึ้นอยู่เนี่ย
ค่ะ
ไม่กี่ตัวนะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นแนวโน้มลงหมดแล้ว
อืม ค่ะ
คือถ้าเอามา200ตัวเนี่ยเราบอกว่าไอ้ 180ตัวเนี่ยมันเป็นขาลงไปแล้วนะ
อืม ค่ะ
อันนี้มันเป็นขาลงไปแล้วไม่ได้หมายถึงว่ามันจะลงอีกเราก็ต้องเตรียมแล้วว่ามันเป็นขาลงเนี่ย แล้วเมื่อไหร่มันจะเป็นขาขึ้นใหม่ นะฮะ
ค่ะค่ะ
แต่ตัวที่มันเป็นขาขึ้นอยู่คือคุณเตรียมตัวว่าเมื่อไหร่มันจะเป็นขาลง
อืม
นะครับ
เลือกหาเนาะ โห
ใช่
PTL นี่ 5% เพิ่งขายไปแค่2 วันเองขึ้นมาตั้ง 11% เลยเหรอเนี่ย
ก็สภาพตลาดตัวนี้มันจะเป็นเหมือนตัวไหนเราซื้อลงตัวไหนเราขายขึ้นนะ
โอ้ตายละดีนะขายครึ่งหนึ่งก่อนเก็บไว้ครึ่งหนึ่งรอลุ้น
พอภาพรวมไม่ได้เป็นแต่ถ้าคุณม่อนสังเกตดูดีๆนะครับ
เออ
คือหุ้นที่มันอยู่ในเดือนพฤศจิกาที่ผมให้ไปอ่ะ
ค่ะ
มันยังไม่ทำร้ายใครสักตัวหนึ่ง
เอามาให้ดูหน่อยสิเดือนพฤศจิกาอยู่ไหนเดี๋ยวพี่มนต์ดูลืม
มันไม่มีใครทำร้ายเลยนะถ้าดูจากราคาสิ้นปีมันก็ยังโอเคมากอยู่นะ
เอามาดูหน่อยนะ ค่ะ ได้ค่ะ อ่างขางชัดเจนมากโอ้โหดีจังเลยเนาะ อ่างขางเชียงใหม่ ชุมพรโอ้เยี่ยมเลย
ธนาคารศรีนครนะครับเหลือกระดาษใบเดียวเอามาเป็นประกาศนียบัตรหลักสูตรเจ๊งหุ้นปี2541
อืม
คือพอเล่นหุ้นแล้วรู้ว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรเนี่ยนะคือไส้มันไม่มีวนมันไม่มีกำไรมันไม่ได้ทำธุรกิจแบบที่เป็น core business และกำไรจริงๆอ่ะสุดท้ายมันก็จบแบบธนาคารมหานครหมดแหละนะฮะ
อืม <laughs> มีคนบอกว่าตลาดแย่มากไม่ดูแลไม่เกี่ยวกับตลาดเลยนะ
ไม่ใช่ตลาดเขาทำหน้าที่เขาไปแล้ว
ตลาดเขาแค่องค์กรกลางรับค่าตงอย่างเดียว
ตลาดเขาไม่ที่ให้
ยิ่งเทรดเยอะค่าตงเยอะ
ข้อมูลแต่การตรวจสอบเป็นหน้าที่ของกลต.
เออไม่เกี่ยวกับเขาเขาทำหน้าที่องค์กรกลาง
นะฮะ ไม่เกี่ยวกับเขาก็ทำหน้าที่ของเขาถูกแล้วเนี่ยครับกฎของเขาก็คือให้เรื่อง
อืม
cash balance เนี่ย คือตลาดต้องฟังให้เข้าใจตลาดเขาไม่ได้มา protect นะฮะ
เออตลาดเขาไม่ใช่องค์กรมา
protect ได้เสียของนักลงทุนอันนี้ไม่เกี่ยว
protect เราเออไม่เกี่ยว เขาเป็น
คุณ
<laughs> องค์กร
อย่างนี้คุณก็ใจผิดแล้วนะครับ
ค่าตงค่าตงยิ่งซื้อยิ่งขายเยอะได้ค่าตงเยอะดิตลาดเขารวยจะตาย2-3 หมื่นล้านอ่ะได้เงินค่าตงมา
ไปเรียนกั บอาจารย์มา backtest แล้วดีมากเลยนะฮะ
อืม
ก็ไป backtest แล้วก็จะได้ประโยชน์ไปนะฮะจริงๆคอร์สเนี่ยต้องราคาแพงกว่าที่คุณเรียน10
เออ
เท่า ผมพูดตรงๆนะราคาที่เป็นราคาการกุศลมากเลยนะ
อืม อืม
ที่คุณเรียนหัวตูดกันเนี่ยแล้วก็ให้ราคาขนาดเนี้ยผมพูดตรงๆนะว่า
อืม อ่า
ราคามันถ้าพูดถึงเนื้อหาของสาระ
อ่าอ่า
จริงๆอ่ะมันเป็นเนื้อหาจริงๆที่คุณไม่ต้องไปเรียนอะไรเพิ่มแล้วนะฮะ
อืม
คุณสามารถนำมาใช้ในตลาดหุ้นได้เลยนะครับ
อืม
ราคา ค่าเรียนมันควรจะแพงกว่าที่คุณจ่ายจริงอ่ะ10 เท่านะฮะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ช่วยเขาเหอะอืม
ก็เราทำบุญไง
ค่ะ
เราบอกแล้วเราทำบุญไงนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ใครไม่กลับไป
ฮาหุ ฮา ฮากุบะ
backtest ก็เรื่องของคุณ
อืม จังหวัดฮาคุบะญี่ปุ่นชัดเจนมากเลยอยู่แถวไหนอะฮาคุบะ
นะครับ คาราบาวต้องถือว่าเป็นการ rebound นะฮะหุ้นหลุดพอหุ้นมันหลุดลงมาแล้วนะให้คุณนับ
อืม อ่าคาราบาลิบา
A ก่อนนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นตูดที่มันลงน่ะมันจะเป็นตูดเชือกขาเพราะคาราบาวจะขึ้นไปได้ดีพอสมควรในระดับหนึ่งนะครับ
รีบาว ได้ดี
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะต้องลงมาทำคลื่นขาลงให้ครบนะฮะ
ต้องลงมา
ใช่ใช่ คือหุ้นที่ลงมาแบบคาราบาวแบบตัวของ GL อะไรนั้นจะปกตินะลงมาหนักๆขนาดนี้ต้องทำคลื่นขาลงให้ครบนะฮะ
ให้ ครบ ขาลงครั้ง ค่ะค่ะ อ่ะ
นะครับ
แล้วปตท
มันเปลี่ยนเป็นขาลงแล้วมันก็จะต้องทำคลื่นขาลงให้ครบก่อนนะฮะ
ค่ะ ปตททำไมไม่ลงเลยราคาน้ำมันลงอ่ะ เนี่ยมีพี่ป้อมแกถามมา
ปตท.มันไม่ค่อยเกี่ยวกับน้ำมันเท่าไหร่นะฮะปตท.มันก็เกี่ยวกับเราเห็นว่าพวกโรงกลั่นเนี่ยไม่ค่อยลงนะฮะ
เออเออ ค่ะ
น้ำมันเนี่ยที่มันเกี่ยวตรงก็จะเป็นสผ.ตัวเดียวนะครับ
อืม
แต่เราไม่สามารถเอาราคาน้ำมันไปเทียบกับตัวของ ราคาของหุ้นน้ำมันเนี่ยวันต่อวัน นะครับว่าถ้าน้ำมันขึ้นปตท.ก็ขึ้นน้ำมันลงปตท.ก็ลงอะไรเงี้ยมันไม่ได้เทียบวันต่อวัน แต่เทียบเป็นไซเคิลเทียบเป็นเทรนด์ระยะยาวในหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยตรงถ้าน้ำมันขึ้นสผ.ขึ้นน้ำมันลงสผ.ลงนะฮะคือถ้าเราวัดราคาน้ำมัน1เดือนสมมติมันขึ้นไป10เหรียญแล้วสผ.ไม่ขึ้นอันนี้ไม่ใช่แล้วมันต้องขึ้นแต่ไม่ใช่วันต่อวันนะครับ
อืม ค่ะ อืม
วันต่อวันคุณต้องไปคาดการณ์ตามข่าวเอาเองว่าเนี่ยคาดว่า ข่าวที่จะทำให้ราคาน้ำมันขึ้นเป็นยังไงน้ำมันลงเป็นยังไงแล้วคุณก็ไปคาดการณ์แล้วคุณก็ต้องซื้อดักนะฮะหรือว่าขายดักนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เป็นเรื่องของทฤษฎีของการเก็งกำไรไม่ใช่ทฤษฎีของการลงทุนนะฮะซึ่งทฤษฎีของการเก็งกำไรเนี่ยนะครับมันสอนไม่ได้เพราะว่ามันต้องมีความรู้ทางด้านพื้นฐานแน่นก่อนนะครับแล้วถึงมาพูดถึงเรื่องการเก็งกำไรตามทฤษฎีการเก็งกำไรอันนี้มันพูดได้นะครับว่าข่าวนี้ออกมาเป็นยังไงเป็นยังไงนะฮะ แต่ถ้าไม่มีพื้นฐานเลยมันจะเข้าใจผิดว่าน้ำมันขึ้นสผ.ต้องขึ้นน้ำมันลงสผ.ต้องลงมันไม่ใช่
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ
อืม
เขาเรียกทฤษฎีเก็งข่าวอ่ะนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมันจะเกิดเฉพาะในแนวโน้มไซด์เวย์นะ
อืม
ครับก็สรุปว่าสผ.มันก็ไม่จับได้ไม่หลุด8550นะ ในเรื่องของการลงทุนมันก็จะเกิดขึ้น นะครับลงไปถ้าไม่หลุดมันก็จะขึ้นใหม่ๆนะฮะซึ่งสูงกว่า103
ค่ะ
บาทแต่ถ้ามันหลุดไปแล้วทุกอย่างก็จบ นะครับซึ่งราคาน้ำมันก็จะหลุด43เหรียญลงไปใหม่นะครับ ส่วนเรื่องที่ซาอุใครมาเพิ่มผลผลิตน้ำมันเลยมันก็เป็นเรื่องที่เขาเอามาเขียนคุณรู้ว่าข่าวนี้ไม่จริงเหรอ
อืม ค่ะ
ผมรู้ว่าไม่จริงเพราะว่าเมื่อก่อนที่ตอนที่ช่วงปี40ไปอ่ะ เสียบ37ถึง45เนี่ยผมก็เป็นคนปล่อยข่าวแบบนี้ถูกไหมฮะ
อ๋อ
เพื่อให้มันเกิดการเคลื่อนไหว ของราคาเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยก็เชื่อว่าหุ้นขึ้นลงเพราะข่าวไง
อืม
คือคนส่วนใหญ่ 90% นะหมดตัวจากตลาดหุ้นเนี่ยเชื่อว่าหุ้นขึ้นลงเพราะข่าวไง
ค่ะ
แต่ข่าวเนี่ยแล้วก็ไม่เคยมาพูดว่าจริงหรือไม่จริงแต่ข่าวแต่มันมีการปล่อยอย่างเป็นระบบ
ค่ะ
โดยสร้างให้เกิดความน่าเชื่อถือ
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพรวมใหญ่หุ้นรายตัวอะไรก็แล้วแต่มันคล้ายๆกันทั้งหมดเลยมันต้องใช้ระบบข่าวเพราะคนเชื่อว่าใครรู้ข่าวเร็วชนะนะฮะ
ค่ะ
อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ ผมพูดจริงๆนะว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดอย่างรุนแรงเลยว่าข่าวมันเป็นธรรมชาติมันไม่เป็นธรรมชาติ
ค่ะ อืม
นะครับ ถ้าข่าวเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยธรรมชาตินะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าข่าวเรื่องเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับเศรษฐกิจเรื่องอะไรพวกนี้นะ ตัวเลขการจ้างงานการว่างงานอะไรของงานนะไม่จริงอ่ะปรับแต่งหมดอ่ะนะฮะ
ค่ะ อืม
แต่ไม่ใช่ปรับแต่งแบบจนน่าเกลียดนะฮะ
ค่ะ
ปรับแต่งแบบให้เพื่อผลประโยชน์นะฮะ
ให้ได้ประโยชน์ที่ต้องการ
ใช่เพราะฉะนั้นใครได้ประโยชน์ก็จะชอบคนได้ประโยชน์ก็ เพราะฉะนั้นการไปเก็งข่าวแล้วไปเข้าใจผิดนะว่าถ้ารู้ข่าวแล้วข่าวนี้จะมีผลทำให้ตลาดมีคุณมาพูดให้ผมดูนะว่าทุกครั้งต้องเป็นแบบนี้
โทษที ค่ะ
นะครับถ้าพูดได้ก็คือเป็นทฤษฎีได้ก็เอามาเทรดได้นะฮะแต่ถ้ามันพูดไม่ได้นะฮะ
อืม อืม
เราแทบจะบอกได้เลยสมมติการเทรดสั้นๆนะฮะในตลาด Forex เนี่ยใช้แค่แท่งเทียนนั่นแหละ
ค่ะโทษทีค่ะ
แค่แท่งเทียนเดียวแล้วก็สู้กันเข้าไปนะฮะได้เสียได้บ้างเสียบ้างได้บ้างเสียบ้างรวมๆแล้วชนะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ไม่ได้ทุกครั้ง
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ส่วนใหญ่เจ๊งหมด
อืม
แต่ถ้าใครเข้ามาสู่ระบบเทรนด์ละระบบระยะยาวหน่อยเนี่ยก็คือต้องมีเงินมากหน่อยเนี่ยโอกาสชนะมันจะมีละนะครับ
ตาย โทษค่ะอา อืม
ก็มีล็อกซเร่เรามองเป็น rebound หมดเลยหุ้นล็อกซเร่ลงมาจาก3.80 บาทลงมา3บาทต้นๆนะก็ต้องถือว่าจบ
ค่ะ
A rebound ขึ้นไปเป็น B อะไรนี้นะครับ เบมเนี่ยตั้งฐานนานมากแล้วนะครับก็ต้องดูฐานแล้วแถวๆนี้ก็คงไม่หลุดแล้วล่ะนะครับกำไรประกาศแล้วราคาไม่หลุด7บาทก็อยู่แถวๆนี้แต่ยังไม่ไปไหน นะครับ ก็ต้องรอนะฮะ เนี่ยมีคนถามว่าถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยจะเป็นอย่างไรต่อหุ้นไทยและกลุ่มไหนจะกระทบมากที่สุด กลุ่มไหนได้ประโยชน์ที่สุดครับอันนี้ พูดตรงๆนะว่าอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันเกี่ยวกับภาพรวมทุกกลุ่มของเราคือเงินไหลออก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเงินกลุ่มไหนมันก็ไม่ดีนะครับมันก็ไม่ดีหมดแหละนะฮะประเด็นมันอยู่ที่ว่า
ค่ะ
ถ้าขึ้น มีนาขึ้นเอาละ พฤษภาขึ้นอีกคือขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแล้วเราขึ้นไม่ได้นะฮะ อันเนี้ยผลมันจะขึ้นมันจะเริ่มมีผลกระทบแล้วว่ายังไงฟันโฟมันจะไหลออกนะฮะ
อืม
นะครับ แต่การที่เขาค่อยๆขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ตลาดหุ้นเราสังเกตไหมครับว่าดาวโจนส์ขึ้นมาเนี่ยนะครับผ่าน 20,000 ขึ้นไป 21,000 แล้วของ
อุ๊ย ค่ะ
เราไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ที่เดิม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ขณะที่พื้นฐานที่ประกาศออกมากำไรไตรมาส 1ก็ดี
อืม
ถูกไหมครับแต่หุ้นเราไม่ขึ้น
อืม ได้ค่ะ อืม เอาไงแล้วคำตอบคืออะไรพี่
คำตอบว่าคุณก็ต้องดูไปนะครับในสิ่งที่คุณต้องการเสี่ยงนะครับวันนี้คุณก็ซื้อหุ้นไปนะคุณจะเห็นว่าหุ้นหลายตัวอย่าง
อืม
ล็อกซเร่เขากล้าขึ้น PTL เขากล้าขึ้นถูกไหมครับ
อืม อืม
CKP เขากล้าขึ้น Syntec เขากล้าขึ้นพวกนี้เขาก็คิดว่ามันไม่มีอะไรละแต่ JWD เขากล้าขึ้นแสดงว่า
อืม อืม
เขาก็มองว่าเฮ้ยมันจะขึ้นจะลงไม่สนใจแล้วคุณจะขึ้น นะครับแต่เราจะเห็นว่าหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมันกล้าขึ้น
ค่ะเออ
เพราะมันเป็นหุ้นตามทฤษฎีที่ผมบอกไง
อา
ว่าถ้าอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยมาหลายแล้วเนี่ย หุ้นพวกนี้ มันอาจจะมีฟันโฟไหลออกจากหุ้นขนาดใหญ่นะฮะ
ค่ะ
อันนี้เราก็ดูพวกนี้ถ้า
อืม
มันมีอาการขึ้นมาจริงๆนะครับ
อืมอืม
มันก็ต้องเกิดจากการซื้อของต่างชาติซึ่งผมก็ยังไม่เห็นว่าต่างชาติซื้อนะครับ
ค่ะ อืม
อาจจะขึ้นไปได้เร็วๆก็ขึ้นไปอย่างมากก็ 1,560 แล้วมันก็ลงอีกเพราะไม่มีเงินมาหนุนตลาดในหุ้นใหญ่ก็สรุปว่าก็เล่นหุ้นเล็กต่อไปอยู่ดี
ค่ะค่ะได้ ค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้ม่อนจะมีสัมภาษณ์โรงพยาบาลน่ะพี่ โรงพยาบาลกรุงธนพวกกลุ่มโรงพยาบาลน่าจะตามเขาไหมล็อตเนี้ยเมษา
ได้ครับ ก็เจ้าของก็เป็นนักลงทุนรายใหญ่นะ
หมอบุญ
ใช่ก็เป็นนักลงทุนรายใหญ่เพราะถ้าเจ้าของเข้าใจเรื่องราคาหุ้นนั้นนะผมว่าตลาดหุ้นตัวนี้น่าสนใจ
<laughs> แต่ไม่ได้สัมภาษณ์หมอบุญ โอ้แต่ว่าไอ้หุ้นโรงพยาบาลน่าจะตามเขาไหมเนี่ยกำลังดูกลุ่มเขาอะพี่
อ๋อกลุ่มโรงงานตอนนี้
กันเยอะเลยเนี่ยโรงพยาบาล
ถ้าถามผมนะผมว่ามันไม่มีความเสี่ยง
จุฬา
มันไม่มีความเสี่ยงเพราะมันเป็นหุ้นที่ลงมา
อ๋อ
ความเสี่ยงมันต่ำแล้วนะฮะคือมันลงมาเยอะมากจากที่เซ็ตก็ขึ้นมาจาก 1,500 ไป
อืม อืม
1,600 อ่ะมันก็เหมือนก็ลงจาก
อ๋อ
1,600 มา 1,500 มันลงสวนมาก่อนแล้ว
มันอาจจะ rebound ขึ้นมาเนาะ
ใช่เพราะนั้นเนี่ยมันก็คือน่าสนใจ
อ้าวใครติดโรงพยาบาล 2-3 โรงพยาบาลนี่ลุ้นโรงพยาบาลธนใช่ไหมกรุงธนเนี่ยพี่ จะเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวม่อนจะมีสัมภาษณ์ช่วงบ่าย
ใช่คุณทศ
ตัวนี้น่าสนใจไงที่พี่บอกอ่ะ
คือถ้าเจ้าของผู้ถือหุ้นเนี่ยเข้าใจเรื่องระบบกลไกของราคาหุ้นนะ
อืม
ผมไม่ได้ว่าเขาเป็นนักลงทุนนะเขาเข้าใจว่านักลงทุนเขาก็ต้องการให้ราคาหุ้นขึ้นต้องการเงินปันผลนะ ถ้าเขาเข้าใจเนี่ยผมว่า หุ้นมันจะเป็นหุ้นที่ดีนะ
นี่นักลงทุนอ่ะติดโรงพยาบาลไอ้ CHG เนี่ยถามกันทุกเจ้าเลยช่วยด้วยช่วยด้วย จัดเต็มเหรอเนี่ยฮะ
ก็ ถ้าเรามีจุด stop นะครับ
อืม
มันก็จะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเราซื้อหุ้นโดยที่เราไม่มีจุด
อืม
stop loss นะ ตลาดหุ้นมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะฮะว่าที่เราพูดถึง techno fundamental อ่ะมันต้องเอาเทคนิคมาช่วยจับอย่างน้อยจับตรง stop loss ก็ยังดีไม่ต้องจับทั้งหมดก็ได้ว่าตรงนี้ stop loss ต้องขายอ่ะ
เพื่อเอาเงินออกมาก่อนเวลา
คำถามแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะฮะ
โอ้เนาะเนาะเนาะ
แค่คุณรู้ stop loss อย่างเดียวเนี่ยนะครับแล้วคุณรู้ว่า stop loss แบบไหนต้องทำยังไงต่อเนี่ยมันก็คือจบแล้วนะฮะ
มีคนบอกว่า
อันนี้มันคือเรื่องบัญญัติ10ประการนะฮะมันจบ
อ๋อใช่ ใช่เขาบอกว่าติดโรงพยาบาลเอกชัยจนจะเข้าโรงพยาบาลแล้วพี่มอน
<laughs>
ติดหุ้นโรงพยาบาลจนจะเข้าโรงพยาบาลละ
ก็โรงพยาบาลเอกชัยก็
อ่ะ ได้
มี
เดี๋ยวไปละ
มันเหมือนกันหมดแหละฮะไปว่าไม่ได้หรอกเพราะเอกชัยตอนมันเข้ามาแล้วสุดท้ายพอกลุ่มโรงพยาบาลลงมันก็ลงมาด้วย
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ก็ไม่ฝืนกลุ่มอยู่แล้วเพราะมันเป็นหุ้นพื้นฐานนะฮะ
ได้ค่ะเดี๋ยวตามกันท่านที่ติดโรงพยาบาลเดี๋ยวถามหุ้นโรงพยาบาลให้วันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะหลายๆท่านติดหุ้นโรงพยาบาลอย่าไปไหนล่ะเดี๋ยวเราจะมีข้อมูลหุ้นโรงพยาบาลที่เข้ามาว่ามีความน่าสนใจอย่างไรแล้วก็เทรนด์ธุรกิจพวกโรงพยาบาลเองจุดเด่นจุดด้อยของเขาจะเป็นยังไงนะคะคุณผู้ฟังนักลงทุนเดี๋ยวเราลากันช่วงนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันในช่วงบ่ายโมงนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ ครับครับสวัสดีครับ